ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตานายห้วยราชครับมารายงานตัวครับผมสายๆแวะหมองนี้ครับผมเห็นกระเจ้ากลางดัง เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะลงเอาป่าครับ ไป กักเอาป่าเพื่อนว่า ผมก็เลยจะพาพี่น้องติดตามครับผมเพื่อนว่าบ่มีพลาด ทีมงานเพื่อนว่านะผมไปถามแล้วผมบ่มีพลาดครับผม เดี๋ยวจะมีตัวใหญ่โซ่เพื่อนว่าติดตามพี่น้องพุ่นลงไปแล้วพุ่น ลงไปแล้วครับ มา ไปติดตามน้ำเพื่อนครับผมมามามา เดี๋ยวจิบ่ท่านครับผม บ่ท่านป่ากระโดดนะเพื่อนบอกว่าจะมีป่าใหญ่กระโดดให้โชว์ครับผม เอาค่ำครับผมเอาค่ำเอากำเอาเหาะ สิเรียกว่าค่ำสิเรียกว่ากำสิเรียกว่าเหาะแล้วแต่พื้นที่เรียกครับผม เพิ่นกักมองที่เพิ่นเอา ใบตาลลงครับใบตาลไม้ไผ่ครับผม เป็นเหาะเป็นค่ำเป็นกำครับผมแล้วถ้าสิเอื้อน นี่ต่อไปเพิ่นก็จะยกพวกไม้พวกหยังขึ้นครับผมพี่น้องติดตามครับ เพิ่นเจียวไม้เอาหยังขึ้นครับผมบาดนี้ เอาใบตาลเอางาไม้กิ่งไม้ขึ้นครับช่วงนี้ ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องไปเรื่อยๆลุ้นว่าปลาสิกระโดดตอนใดครับผมโชว์ ได้ขึ้นมาแล้วบ่ได้ปลานี่ปลายัง <laughs> จิบเออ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 พี่น้องใส่
โอ้ยปลาคอไง
โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอบ่ใหญ่ตัวนี้ <laughs> จักตัวใส่โอ้ยปลาจีเด็ดกันนับปลากระดีปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับผมตีนขึ้นมานำเอ้าเริ่มมันแล้ว <laughs> เริ่มมันแล้วครับเออเออเออน้ำกอพี่น้องนี่กำลังเอาขึ้นใกล้จะแล้วแล้วครับผมติดตามครับอีกบ่โดนรุ่นรุ่นน้ำเพลินครับเอาพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับเอาคืนแล้วแล้วบาทนี้มันจะล่องแหเขียวครับผมแหไม้เลยนะ
ไม่ไม่
เอาแหไม้มาล่องครับผม
ลองเบิ้ง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นป่ามันขึ้นจันอยู่ใกล้ๆไอ้ตะไคร้เขานั่น
ไม่ทำไมเดี๋ยวมึง ไปร้อย เอาพันหนึ่งร้อยเอา
มาเลย
ถ้ามึงไม่ได้ปลากูจะฉีกมึงเลย
พี่น้อง โอ้ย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 ไปวางจันเพิ่งซื้อมา
เอาลง
พี่น้องล่องล่องแหไม้เลยเพิ่นว่า
ลงแหไม่เลยเอา
เอาวานแตกๆเด้อใส่
ลองไอ้แบกเลย
<laughs> ตั้งท่าตั้งท่าดีๆเอาไป
โอ้ย
โอ้ <laughs> ปามอยู่ตรงนั้นแหละปามอยู่ตรงนั้นแหละวานลงหนึ่งหันครับผมห้าวขึ้นไปแล้วคุณบุรู้ว่าถือป่าบ่ถืออยู่นะครับนั่นปลาขาวครับผมว่างันว่านบ่แตกนะครับว่านไปข้างกับไอ้ด่างแหครับผมเห็นขาวๆอยู่นั่นปลาขาวครับผมปลาขาวติดไปอยู่เอาให้เพื่อนปลดไปก่อนครับเดี๋ยวติดตามแหต่อไปครับผมบ่พ้นลากครับผมพี่น้องเอาแบตก็จิเบิดครับเดี๋ยวลุ่นน้ำเพลินไปจักข้าวหนึ่งก่อนครับผมเพื่อมีช็อตเด็ดพี่น้องเพื่อมีตัวยิ่งใหญ่ครับผมอืมลุ่นไปครับสามแบตสิเบิดพี่น้องนั่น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 เอาแล้วครับผมเอาแล้ว
ไอ้แกปลาใกล้ๆไง
<laughs> พี่น้องแน่แน่
เนี่ยปลาเอ้ยนู่น
<laughs>
วิ่งจะวิ่งเจง
พี่น้องครับผมเห็นหน้าตาโอ้โอ้โอ้ให้เพื่อนให้ได้ก่อนจะโชว์ดอกครับผม
ปลา
<laughs> ปลาบะเขือครับผม โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิตัวใหญ่อยู่ดินะ พี่น้องตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าปลาหมอ <laughs> อ้วนปึกเลยครับผม เดี๋ยวรุ่นตัวครับ เพื่อผมมีตัวใหญ่มาโชว์ครับผมรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น เราบูบ่
สงสารแต่แม่ปลาบู
<laughs> บูก็เอาครับผมนี่ ทางหุ่นได้ยังทางหุ่น ได้ยังอีก คือหมานแท้ ปลาสลิดครับบ้านนี้ <laughs>
จุดจึงตรีนี่ดู
ปลาคอน้อย น้อยอีหลี จัดไป ดึกพร้อมกันเลยเออ
บอกคือมูเฮิม
ดึกไม่อีกแล้วครับผม
มัดไรบ่บ่อย
คอมันใหญ่ครับ <laughs> บอกว่ามันใหญ่ได้อีกแล้ว โอ้ยปากกันตรับน้อยบ้านนี้ เออ
รับนี่
เขือน้อยครับ <laughs>
ชอบเพาะน้อย อยู่ในเราไฟ
นี่ว่าจะลากมานี่ครับผมปลากระโดดเส้นหนา นี่แหละมันยืนตะคายมานี่แหละ รุ่นพี่น้องรุ่นมันจะกระโดด ไหลมาไหลมา <laughs> เอาไหลมาเลยลากมาลากมา ลากมาตั้งนี่ รุ่นพี่น้องรุ่น อามีตัวเงี้ยกระโดดโชว์ครับ ลากมาลากมา โอ้ยมันแหขาดหมดนั่นจกปุงอยู่นั่น แหก็ขาดครับผม เอาบาทนี้รุ่นพี่น้องรุ่น เอาแล้วครับผมพ่อปลาครับเมื่อกี้นี่
เอาเลย
เอา
ชนะตัว
เอาจีได้โชว์ก่อนแบตเบิดบ่
ตราได้เลย
จีได้โชว์ก่อนแบตเบิดเด้อให้ได้โชว์ก่อนแบตบนเด้อ รุ่นพี่น้องรุ่น ว่าแบตก็จะเบิดครับผม
นับแต่
จะนับ
เต้ไม่รวดเลยเด้อ
ตัวใหญ่อยู่ครับขันจะนับ
แต่เอง
ฮะ ปลาดุกนี่ เมื่อกี้สุไอ โดนไปยัง
ปลาช่อนใหญ่ครับ
ปลาช่อนใหญ่ครับผมเอารุ่นรุ่น แบตก็จะเบิดพ่อแบตเอาให้ได้ก่อนเด้อ <laughs> เอาให้ได้ก่อนแบตเบิดเอาเอาอยู่ทั้งบีครับผมเอาทั้งไหนเอาสามคนพ่อพร้อมกันไผพ่อแท้ไผพ่อของแท้นี่
ไปแล้ววะ
เอา
ปลาเอ้ยจึงใส่อยู่มาครบเอ้ย
อืม
จึงใส่
งานเขางานเขาเว้ยมันยังยังยังอยู่ยังอยู่ ปุ่นปุ่นมันพ่ออยู่ทั้งหุ่นจิกไว้จิกไว้ทั้งนี่
เมียนมาตูตัว
<laughs>
มาเลย
ปลาสลิด เอ้าพ่อยังทั้งนั้น
วันนี้ตักเราที่ไหน
เอ้า
เอามา
พี่น้องครับผมแบตกระจิเบิดพ่อแบตโอ้ย
อันเป็นอัน
อยากให้เพิ่นเอาขึ้นมาโซ่ก่อนแบตเบิดนะครับผม ครับมันเอาขึ้นมาโซ่แล้วจะเบิดย่ำได้กะซานะแต่ตอนนี้โอ้ยลุ่นครับ ว่าอยากให้ว่าอยากให้แบตเบิดก่อนครับ เพิ่นก็นั่นได้เอ้นั่นได้ นั่นนั่นนั่น
บาrồi
บ่ได้เอาทั้งหนึ่งก็ได้เอา จิกตีนไว้ดีนะเอาเอา
จับเลย บ้านน่ะ
ไปจีได้ขึ้นมาสู้ครับผม นั่น
น้อง
ไงอีหลีครับ
บ้านเฮ้ย
ยังวันได้ครับผม เอา
ทม
ได้แล้วนี่
เออ
ยังไงตัวตัวน้อยๆเอาตัวใหญ่ยังยังอีกโอ้ย
มันนี่ ปลาซัก
ปลาสร้างครับผม
อาทองขนาดนั้น
ปลาบู
มันเป็นมันเป็น
ล่อพี่น้องล่อ
เมนวีตี้ดิ้งเลย
วิโนวิโนโตมาวิ่งนี่
ตัวใหญ่เพิ่นว่าพ่อตัวใหญ่อยู่ครับผม รุ่นนั้นตัวใหญ่ครับ
โอ้มันนี่ก็โอ้มันสงสัยเลยรถใจหมดเลย
จิตใจอยู่กับตัวใหญ่แล้วตอนนี้ ฮะ
เอ้อาอาทิตย์
อันใหญ่กว่านี้บ่เออเพิ่นว่าใหญ่กว่านี้ครับผมตัวนี้บ่ใหญ่มัน เอาขึ้นมาไว้ดีกว่าเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาดีก่อน พี่น้องครับผม เพิ่นบอกว่าตัวนี้บ่แม่นตัวใหญ่เด้อนี่หั่น ตัวนี้ตัวน้อยอยู่ครับผมเพิ่นว่า อึ๊บ เอ้ยโอ้น้อยก็น้อยครับ นี่ตัวใหญ่อยู่ไสทาตัวใหญ่ซ้ำแบดเบิด นี่ได้ลายได้ครับนี่ได้ลายแล้วครับผม ได้ลายแล้วได้ลายแล้วเอาลอดตัวใหญ่ครับผมมา ลอดตัวใหญ่ครับผม
ปะโร
ยังล่ะ
อ่านเร็ว
ฮะ
นี่ติดมวย
ตัวใหญ่แล้วบ่
นี่นี่นี่จับจับ
เอาเอาเอาพี่น้องเอา
นี่นี่จ่าตุ้ยมาจ่าทมมาเลยโน่
เอา รุ่นพี่น้องรุ่น
นี่ นี่จับมันนี่ตุ้ยนี่ทมเลยนี่
ฮะ ใหญ่แล้วบ่
งูมือจับตัวยังไง
โอ้ครับกระโดดไปยังบ่รู้ เอาตัวนี้ก่อนครับผม
อันนี้ซ้ำเดินบ่อยแต่นายแต่ตัวทมทมจีนี่ติด
ฮะมีอีกนะ
นี่ นี่ครับแต่ไม่รู้ยากขึ้น
เอา
โอ้เรา
เอาได้เด้อเอาให้เด้อ
มันจับอันนู้นเวียม
ใส่
บะตรงไฟ
น้องรุ่นน้ำเพื่อนครับผมมันมวนโอ้ใหญ่อีหลีครับผมว้าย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 โอ้ยโยนขึ้นมาแนวไหนฮะน่ะ โอ้ใหญ่อีหลีครับผมเออ น้องสองตัวได้อยู่นี่ผมจะไปเซ็งไหนไป
จับใจมือปีสมัยมือ
เออ ได้อีหลีครับผมได้ก้อนได้แบดเบิร์ดอีหลีครับพี่น้อง นี่นี่ อึ๊บ เอ้ยอย่ามันกระโดดออกได้บาดนี่ อีกตัวหนึงอยู่ใส่บุญนี่ครับผม ไงเติบแล้วครับนี่พี่น้อง ได้ก้อนแบดเบิร์ดอีหลีวะ เอาเอาเดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่มือนี่ครับผม คนโยนขึ้นมาครับ อยู่ใส่เนาะตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ดอก นี่ครับผม ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ ครับพอปนปนนี่แหละ ฮึบ นี่ใส่ละสลิด ตามด้วยสลิดนี่ สมควรเติบครับผมนี่ พี่น้อง ตัวสมควรเติบครับผมเบิ่งเอา เฮ้ย สุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวลุ่นต่อครับว่าสิได้ยังขึ้นมาอีกบ่ครับผมซ้ำแบดเบิดพี่น้อง อึ๊บนี่พี่น้องครับผม สงสัยจะได้จบคลิปครับเพราะว่าแบดเบิร์ดครับผม <laughs> ดีนะจับปลาคอตัวใหญ่ๆขึ้นมาโซ่อยู่แต่ว่าจันแบดเบิร์ดได้อายเขาเจ้าเลยหว่านแหบ่แตกนั่น <laughs> โอ้หว่านแหบ่บ่งามเหรอ โอ้ยเอาเอาเอา เอา พ่อปลาดุกไปสั่นปลาดุกกันบ่ พ่อปลาดุกครับผม เอาเอาคุณมากก่อนแบตที่เบิดจะได้ <laughs> ขอบคุณเออครับผมครับผมเออเป็นนะครับผม ไอ้
เชิญโตได้ยังไง
ไหนล่ะปลาดุกบ่
ปลาดุกครับ
เอามาโซ่มึงดูก่อนแบตที่เบิดอุ้ยปลายังกระโดด <laughs> ปลาโดดออกจากเสือ
โดดออกจากแห
เอาล่อรุ่นปลาดุกตัวนี้ครับผมก่อนที่จบคลิป
นี่ไง
ตัวบ่ใหญ่แล้วครับ
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไง
โอ้ยปลาดุกน้อยไปเยอะนี่
อายุนี่อายุ
ปลายังอีกปลาสร้างอีกแล้ว โอ้ยปลาดุกน้อยครับผมเอ้า ยังยัง
เออเออไอ้ไตรไตรมัน
เครื่องปลาครับผม นี่แหละได้ เพิ่นยังสิอยู่ต่อยอยู่ครับเพราะว่า หัวการคุ้มในซองแหครับผมแต่ว่า ผม แบดเบิด
มัน
ต้องขอตัวครับผมจบคลิปพี่น้องโอ้ยเสียดาย
จบอยู่โอ้ยเสียดายเนาะ
กำลังสิมวน
เออ
อุตส่าห์อยู่น้ำจนว่าจากว่าจากชั่วโมงครับผมนี่
เนี่ยชั่วโมงเนี่ย
บัดที่จับปลาแบดเบิดบาทนี่โอ้ยเสียดายเสียดายครับผม
อยู่ตั้งแต่ตอนเที่ยงหมดแล้วมั้ง
ตายตายตาย ก่อนเที่ยงอีกผุนมั้ง <laughs> เอาพี่น้องครับผมจบคลิปครับเพิ่นก็ได้กันอยู่อีกจังมาเพิ่นก็จะได้ไปเรื่อยๆ แต่ผมแบดเบิร์ดครับพี่น้องเอ้า หุ่นนี่กระโดดอยู่ทั้งหุ่นครับผมจบคลิปครับ เออ เอาไปแซ่บัดนี้เดี๋ยวมันจะตายครับผมได้อยู่เนาะ
ได้ได้ครับ
เออใครก็อยู่ในบ้านหอนๆอยู่ออกมาเล่นน้ำกัน
ออกมาเล่นน้ำ
เออ เอา พอตู่กลับบ้านครับผมพี่น้อง เอาพี่น้องครับผม อยู่บ่ได้ครับแบดเบิร์ดได้สำนันดีนะได้ได้ตัวใหญ่มาโซ่อยู่ครับผมรุ่นเพื่อนว่าแบดที่เบิร์ดก่อนบ่ ได้แล้วที่ได้มาโซ่อยู่ตัวมังหันครับทอแขนเนี่ยครับ ติดตามครับผมตอนนี้หวยรากครับศิวะ ศรีแก้วครับผมหาอยู่หากินเพิ่นออกมาเล่นทั้งนอกกันครับมันห่อนอยู่ในบ้านครับผม
วิทย์เอาเนาะวิทย์เอาเนาะ
เออ เอออันนี้อันนี้เอาเนาะครับผมเอากลับบ้านนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกๆคน
อืม มันมานครับผมนี่ เพื่อก็จะหาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะลากไปมุมพุ่นมุมนี่ครับผม ผมก็ อยู่บ่ได้แบดเบิดพี่น้องเอ้า กลับบ้านแล้วครับผม
ไปโชคดีครับ
พอกันยี่สิบเจ็ดเด้อทนาย
พอกันวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดมา
ยี่สิบเจ็ดกับวันที่สามโอเค
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด